รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เหล่าผู้เข้าแข่งขัน GLC Fat Fighter ที่ผ่านภารกิจสุดโหด
ลงกิตี้ครับ ยกขาขึ้น
ตอนนี้มีเพียงสองคนที่จะต้องแข่งขันกันต่อไป จากความเป็นทีมพวกเขาต้องกลายมาเป็นคู่แข่งเพื่อตั๋วใบสุดท้าย
อีกนิดเดียวเองว่ะอีกนิดเดียวเอง
ทั้งเธอและเขาใครจะอยู่ใครจะไปในสวยสุดสยาม
ถ้าจะยอมแพ้ตอนนี้มันมันง่ายไปอะ ได้ไปเตรียมตัวมาก็มีวอร์มร่างกายด้วยการว่ายน้ำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น มันไม่กลัวแล้วอะมันแค่รู้สึกว่าแบบมันแค่ต้องผ่านไปให้ได้อะ วันนี้โมจะทำให้เต็มที่ สู้ค่ะ
จริงๆก็ไม่อยากให้เป็นคู่แข่งกันมาถึงขั้นนี้ครับสู้ แน่นอน ครั้งนี้นะครับก้องก็เตรียมตัวแบบออกกำลังกายหนักกว่าเดิม วันนี้ก้องจะสู้ให้เต็มที่ครับสู้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่พวกเราจะได้ร่วมลุ้นไปกับผู้เข้าแข่งขันทั้งหกท่านผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของรูปร่างนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะเราได้แบ่งพวกเขาออกเป็นทั้งหมดสามทีมและได้ผ่านภารกิจสุดโหดกันไปจนกระทั่งเหลือสองทีมที่ผ่านเข้ารอบมาผู้ที่ผ่านเข้ารอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็นั่งอยู่กับหนุ่ยตรงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างผ่านเข้ารอบแล้วรู้สึกว่าชีวิตสบายไหมต้องปล่อยเซอร์ได้เลยอย่างนี้หรือเปล่า
เราจะปล่อยเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้ก็คือเหมือนเราเข้าไปแล้วเหมือนเราก็เหมือนให้เขาให้โอกาสเราแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องทำให้มันดีกว่าเดิมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง
เราก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ที่สุดจากทางโครงการครับผม
วันนี้คิดว่าทั้งสองคน คุณก้องและคุณโมเตรียมตัวมาดีแค่ไหนคะ
หนูว่าเขาน่าจะพร้อมเนาะ
ก็ ใช่ค่ะคิดว่าเขาก็น่าจะเตรียมเพื่อจะผ่านเข้ารอบไปเหมือนพวกเราอะค่ะ
อืมเอาละค่ะตั๋วมีหนึ่งใบ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันว่าใครจะได้ตั๋วใบนั้นไปค่ะ
วันนี้คงเหลือผู้เข้าแข่งขันสองท่านที่จะมาตัดสินกันว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป พวกคุณสองคนพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องชั่งน้ำหนักที่เป็นบทพิสูจน์ความตั้งใจของตนเอง หากใครมีเปอร์เซ็นต์การลดน้ำหนักมากที่สุดก็จะได้คะแนนในด่านที่หนึ่งไปค่ะ
เพื่อพิสูจน์ความตั้งใจของคุณทั้งสองคนขอเชิญคุณก้องครับ ขอเชิญคุณโมครับ
น้ำหนักคุณก้องจากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโล ปัจจุบัน เจ็ดสิบแปดจุดห้า กิโล ส่วนคุณโมจากเดิม แปดสิบสาม กิโล ปัจจุบัน เจ็ดสิบแปดจุดแปด กิโล
ผลการชั่งน้ำหนักในรอบนี้ ผมผิดหวังในตัวคุณสองคนมาก ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เอาเป็นว่า ด่านต่อไป ผมจะให้โอกาสคุณทั้งสองคนเป็นครั้งสุดท้าย แล้วมาพิสูจน์อีกทีใครสมควรจะอยู่หรือใครสมควรจะไป
มันไม่เป็นไปอย่างที่คิดอะค่ะ ก็รู้สึกแย่ ทุกรอบที่ผ่านมาโมว่าโมก็ทำเต็มที่อะ
ตอนแรกก็ เดาไว้แล้วครับว่าน้ำหนักตัวเองไม่ค่อยลงครับช่วงนี้เราแบบ เน้น burn น้อยลงน้อยเกินไปครับผลก็น่าจะ ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรสู้แน่นอนครับ เพราะว่าต้องตั้งใจมันเป็นรอบ final ละ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้คุณโมและคุณก้องเจอปัญหาใหญ่แล้วค่ะ เพราะน้ำหนักของทั้งคู่ไม่ได้ลดลงเลย จึงโดนเทรนเนอร์ทำโทษ พวกเขาจะเป็นยังไงในด่านต่อไป รอติดตามค่ะ สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก cosdent by SLC iwish a product of SLC สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก cosdent by SLC iwish a product of SLC
พี่แท็กจะมาทดสอบพละกำลังของพวกคุณ เพราะว่าพวกคุณทำน้ำหนักในรอบที่แล้วได้แย่มาก
ทั้งคู่พร้อมหรือยังครับสำหรับการแข่งขันรอบที่สอง พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
น้ำเสียงดูยังไม่พร้อมเลยนะคะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ด่านที่สองผู้เข้าแข่งขันจะต้องลากยางไปกลับ จากนั้นกระโดดตบอีก ห้าสิบ ครั้ง และวิ่งไปกลับอีกหนึ่งรอบ ใครทำสำเร็จก่อนจะได้คะแนนจากด่านนี้ไปค่ะ
พร้อม ไป เกินเส้นเกินเส้นเกินเส้น โดดตบโดดตบ
สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่ห้าหกห้าเจ็ดหกแปดเก้าแปดเก้ายี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสอง
เร็ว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 
สี่เจ็ดห้าแปดเก้าสิบเอาหน่อยเร็ว
ลุยลุยลุย
สี่สามสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ทีนี้ ผลการตัดสินใกล้เคียงกันมากนะครับ ยังไหวอยู่ไหม อ่ะมายืนข้าง ยืนข้าง ยืนข้างหายใจ นาซีแล้วหายใจไหว ไหว ไหว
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 ไหวไหวนะ นะครับเส้นที่เมื่อกี้นะครับ เส้นที่เมื่อกี้ วิ่งไปแล้ววิ่งกลับมา โอเคให้วิ่งผ่านเส้นนะ พร้อม พร้อม ตัดสินนะครับใครจะอยู่ใครจะไป พร้อม ไป
รู้สึกแฟร์ไหมที่ว่าผู้ชายจะต้องมาสู้กับผู้หญิง เอาจริงๆมันก็ไม่แฟร์หรอก
หายใจลึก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 มีน้ำไหมมีน้ำให้เพื่อนไหม หายใจลึกหายใจลึก
ค่ะและผลการตัดสินก็ได้ออกมาแล้วนะคะผู้ที่ได้รับคะแนนนำไปตอนนี้คือทางคุณก้องค่ะส่วนทางคุณโมยังไม่มีคะแนนเลยนะคะเดี๋ยวเรามารอรุ้นกันในด่านต่อไปค่ะ
จากความรู้สึกตอนนี้คือที่สุดแล้วจริงๆแบบเหนื่อยมาก ก็รู้สึกว่าก็คงต้องพยายามมากขึ้น ด่านต่อไปหรือว่าเรื่องสู้ไหมอ่ะมันสู้อยู่แล้วแหละ คือใจอ่ะมันสู้อยู่แล้วอ่ะแต่มันอยู่ที่ว่า กำลัง ที่จะทำมันจะไหวแค่ไหนอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ก็ จะตามจริงจะวิ่งไม่ทันแล้วครับเพราะว่ายางมันติดเสาแล้วก็ดึงดึงแบบหนักมากก็ดึงแบบใช้แรงเยอะครับ ก็จะวิ่งไม่ทัน <laughs> แต่ก็ฮึดมาก็อยากชนะก็ต้องทำ เพื่อความอยู่รอดครับ ในด่านต่อไปก็เต็มที่ที่สุดแล้วครับพยายามที่สุดกับรายการนี้แล้วก็โครงการนี้จริงๆครับ อยากจะอยู่รายการนี้ต่อไปไม่ไปไหนครับอยากจะอยู่รายการนี้ครับจะให้ทำยังไงผมก็จะทำครับ
วันนี้นะคะทุกคนมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ หรือมีภารกิจอย่างหนึ่งให้ทุกคนทำวันนี้เราจะต้องโหวตคนคนหนึ่งออกจากรายการ มันเป็นเรื่องที่ยากค่ะ เราอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้เราต่อสู้ฝ่าฟันร่วมกันมา แต่ถึงเวลานะคะทุกคนก็ต้องทำ
ที่โหวตออกเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้องเขาอาจจะยังเข้ากับเพื่อนๆร่วมร่วมร่วมทีมไม่ได้ครับ ลักษณะความคิดการพูดการจาการแสดงออกอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยเข้ากับพวกเราสักเท่าไหร่
เหมือนกับเวลาเรา นั่งรวมกลุ่มสังคมอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพี่เขาจะแยกตัวออกไปคนเดียวเงี้ยค่ะเขาไม่พยายามเข้าหาคนอื่นสักเท่าไหร่ค่ะ
ในการที่เราจะร่วมงานกันหรือว่าจะทำอะไรกันมันต้องมีการที่จะ เข้าหากันหรือว่าพูดคุยกันแต่ว่าเหมือนเหมือนเขาจะเข้ากับกลุ่มพวกพวกเราไม่ค่อยได้อะค่ะ
จากเกมที่เล่นนะครับเกมแรกผมก็รู้สึกว่าแรงผู้ชายกับแรงผู้หญิงดูแล้วก้องจะได้เปรียบกว่าแล้วก็ผมคิดว่า หน้าที่การงานของโมน่าจะมีความสำคัญมากครับกับ กับการเข้ารอบครั้งนี้ครับ
ทางทีมงานคะรบกวนเชิญคุณโมและคุณก้องเข้ามาด้านในได้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณโมและคุณก้องคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ นุ้ยจะต้องประกาศผลผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไป ในด่านแรกนั้น คุณทั้งสองคน ไม่ผ่านทั้งคู่ค่ะ เนื่องจากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะและสำหรับด่านที่สองนั้น ยินดีด้วยกับคุณก้องค่ะ คุณก้องได้รับไปหนึ่งคะแนน ส่วนรับคุณโมได้ยังศูนย์คะแนนอยู่นะคะและ สำหรับด่านที่สามในด่านสุดท้าย และสำหรับด่านที่สามคือด่านสุดท้าย ผู้ที่ได้รับ การโหวต ให้อยู่ต่อไปในรายการ คุณแตงโมแสดงความยินดีด้วยค่ะ
มันก็ดีใจแหละแต่มันยิ่งดีใจมากกว่าเมื่อรู้ว่าเพื่อนทุกคนโหวตให้เราได้ไปต่ออะไร
ทั้งสองท่านมีคะแนนเท่ากันคือหนึ่งคะแนนนะคะ และขอแสดงความยินดีด้วยคุณทั้งสองคนได้ผ่านเข้ารอบต่อไปทั้งคู่ค่ะยินดีด้วยค่ะ ลุ้นนะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับภารกิจพิชิตน้ำหนักของพวกเขาทั้งหกคนและติดตามรายการสวยสุดสยามได้ทุกวันพุธก่อนเที่ยงคืนทางททบห้าสำหรับวันนี้นุ้ยแหละทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับเพราะว่าผมกับพี่โมก็สนิทกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับไม่รู้สึกเสียใจเลยครับรู้สึกว่า แค่ เราสองคนอยู่อยู่ก็โอเคแล้วครับ
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน มันไม่ใช่แค่ รายการที่มาแข่งขันกันอย่างเดียวมันมีทุกความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราเห็นใจซึ่งกันและกันอะแล้วแบบ มันเหมือนได้เจอแบบ สังคมใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆ
คือเราเป็นผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นผู้ชายอยู่แล้วครับ
อ่อยหล่อยย้ำชัดเป็นลูกไม่ได้เป็นคนใช้
น่ารักน่าสงสารแล้วก็น่าเอ็นดูและหน้าตาดีเขาเลยเห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่าสงสารจังเอาไปอยู่ด้วย
สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก cosdent by SLC iwish a product of SLC
Minha amiga Fran desce com dedinho na boca.
ช่วง หลังโต๊ะตรวจ
สวัสดีครับมาพบกับซีนิวนะครับในช่วงหลังโต๊ะตัว ใครก็ตามที่มาช่วงนี้จะต้องเจ็บปวดนี่จะต้องเจ็บปวดกลับบ้านทุกคนเลยเออและคนที่ซีนิวจะดึงมาคุยในวันนี้คือจะบอกว่านางกำลังโลดแล่นในโลกโซเชียลอยู่เลยขอเสียงปรบมือให้กับน้องออยหล่อยครับ สวัสดีครับน้องออยหลอย
สวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ชีวิตก็ดีครับ
ชีวิตดีขึ้น
ตามหน้า
คือเราเป็นผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นผู้ชายอยู่แล้วครับ
แต่เอ๊ะทำไมเห็นรูปแต่งหญิงใน Instagram เยอะมากเลยช่วงนี้เป็นไรอ่ะ
เพื่อนแกล้งครับเอารูปเราไปเอาหน้าเราไป
หน้าเราไปแต่ไม่มีรอยปากคอเนาะ
ไม่มีครับผม
ก็คือเป็นการที่ใส่
แต่ถ้าพี่สังเกตดีๆจะมีรอยแต่งครับ
มีรอย ทำไมถึงกล้าที่จะใส่เกาะอกแล้วก็ออกสื่อขนาดนั้น
เพื่อนแกล้งครับเขาพนันครับจริงๆไม่ได้ชอบแนวนั้นเลยจริงๆเป็นผู้ชายแมนๆครับ
เอาจริง เอาดีๆเห็นนั่งหนีบขาอย่างเงี้ยเป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
อีกครั้งหนึ่ง
เออเป็นก็ได้
ก็แค่นั้น
เป็นก็ได้
เราจะได้คุยกันได้เต็มที่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
และกับประเด็นวันนี้อ่อยหล่อยย้ำชัดเป็นลูกไม่ได้เป็นคนใช้ เป็นลูกใคร
ลูกแม่ออฟค่ะกับพ่อเบส
ออฟไหน
ออฟฟี่แม็กซิมค่ะอร่อยแมคโคร
จะบอกว่าอ่อยหลอยไปอยู่บ้านออฟฟี่เลยว่างั้น
ใช่ค่ะ
คือทำไมคือเราไม่มีบ้านอยู่หรอหรือว่าไงฮะ
เอาตรงๆคือไม่มีค่ะ
ไม่มีบ้านอยู่ก็เลยไปขอเขาอาศัยอยู่
แต่ภูมิใจใช่ ด้วยความที่ว่าเราหน้าตาที่แบบน่ารักน่าสงสารแล้วก็น่าเอ็นดูและหน้าตาดีเขาเลยเห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่าสงสารจังเอาไปอยู่ด้วยแม่ก็เลยอุปถัมภ์เราค่ะ
อื
ใช่ใช่
ม ย้ำว่าหน้าตาดีเนาะขอให้แสงและสีเป็นพยาน
ย้ำค่ะ ย้ำค่ะ ดีค่ะ
กลับมา <laughs> คือก่อนหน้านี้ พี่ซินิวเห็นรูป น้องออยลอยคืออาจจะบอกเลยว่าได้รู้จักน้องคนนี้มาแต่ก่อนหน้าน้องไม่ได้เป็นแบบนี้ อยากรู้ไปทำอะไรมาบ้างคือจะบอกอ่ะพูดเลยว่าตอนนี้น้องดูดีขึ้นมา
ขอบคุณค่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมชาติ
เอาดีๆทำอะไรมาบ้าง
ก็มีจมูกแล้วก็คางค่ะ
อ๋อเอ้ยขอโทษนะขออนุญาตจับจมูกเนาะจับได้ใช่ไหมอันนี้คือเข้าที่แล้วนะ อ่า
พี่ครับพี่จับซอฟไปบอกเลยว่าซิลิโคนดีค่ะ
อ่า คืนนี้คือทำมารอบแรกแล้วก็ปังเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
รอบสองค่ะ
รอบสองคือเหมือนไปแก้มาแล้ว
รอบสองใช่แล้ว
แล้วคางอ่ะขออนุญาตจับคาง คางหมู แล้วคางล่ะ
คางก็ชอบเพราะว่าปกติเราเป็นคนที่หน้าตัดมากคือหน้าสั้นมากคนเลยหน้าสั้นมากแล้วเวลาถ่ายรูป เราถ่ายอย่างนี้อ่ะพอเราทำคางปุ๊บหน้ายาวเลยค่ะขนาดไม่ทำก็ยาวแล้ว
อืมแล้วตอนถ่ายรูปทำไม ชอบทำปากเงี้ย
เอาตรงคือเอาตรงภาษาบ้านเราคือเป็นคนปากเวอร์
ปากเวอร์
พอเราปากเวอร์ถ่ายรูปไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจเราก็เลยแบบ
ขออนุญาตกลับมาที่เรื่องจมูกนิดหนึ่งนะ
เฮ้ย
อยากรู้ตอนที่แก้กับตอนที่ทำอ่ะ มันเจ็บเหมือนกันไหม
เออความรู้สึกนะบางคือฟังมาเนี่ยเฮ้ยทำจมูกตอนทำไม่เจ็บนะแต่แก้นี่ อะไรยังไงเราตอนนั้นเครียดเครียดแล้วปรึกษาหมอที่สยามเลเซอร์เลยทำดีไหมครับทำเลยพรุ่งนี้คิวได้ทำตอนเที่ยงเลยค่ะพอตื่นมาทำปุ๊บคิดเลยต้องนั่งหน้าเครียดเครียดปุ๊บพอแก้จริงไม่เจ็บเลยค่ะ
อยากรู้ว่าเนี่ยไปแก้มาทำไม
อ่ะเล่าเลยแล้วกันคือ
เลื่อนกลับมันไม่ดีใช่ไหมหรือว่ายังไงอยาก
มันเป็นความรู้สึกอ่ะอันนี้บอกเลยนะไม่ขอบอกชื่อคลินิกเก่าที่ไปทำพอทำมาแล้วเนี่ย พุ่งจริงแต่มันดูโป๊ะมันดูเป็นกระเทยกระเทยกระเทยเออแต่จริงๆเราแมนแมนไงเป็นรุกไงเข้าใจป่ะเออพอแบบมันก็ตึงๆอ่ะแล้วแบบ เราก็กลัวยังไงทะลุนึกในใจทะลุแน่ๆเราก็เลยคิดว่ายังไงอนาคตต้องบ่อยๆก็เลยแก้เป็นทรงนี้ขึ้นแบบละมุนมากกว่าแล้วก็เป็นผู้ชายมากขึ้น
อยากอยากให้อร่อยๆพูดว่าเฮ้ย ข้อดีข้อเสียในการทำศัลยกรรมอ่ะมันมีอะไรบ้าง
มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ๆกันว่าอย่าไปยุ่งกับหมอกระเป๋าคือเนี่ยเราก็เคยมี moment แต่เราไม่เคยไปฉีดอะไรอย่างนี้นะเราก็มีแค่แบบอ่ะเอาตรงนี้ออกหน่อยเอานี้ออกหน่อยอ่ะเราก็ไปฉีดฉีดตอนเรายังไม่มีอะไรแต่เราก็เสพสื่อหลายๆอย่างว่าเอ้ยมันอันตรายนะฝากถึงคนดูหรือเพื่อนคนศัลยกรรมก็ช่างอย่าไปท้วงเขาอุ้ยจมูกเบี้ยวหรือเปล่านี่ ฟังเลยนะจิตตกมาก จมูกจะเบี้ยวไม่เบี้ยวมันเรื่อง เออเวลาที่คนทักเบี้ยวจมูกเบี้ยวเป็นจมูกธรรมชาติเราจะบอกอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นอย่าไปทักเขาฆ่าตัวตายได้นะคะ
อ่าก็เคลียร์ชัดทุกประเด็นไปแล้ววันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณอ๋อยหลอยมากวันนี้ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในช่วง
พี่แม่แม่โทรมาฮัลโหลแม่ ไม่ไม่ไม่ได้บอกเลยเป็นลูกบอกเป็นเป็นคนใช้แม่ โอเคแม่โอ๊ยเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว <laughs> แม่โทรมาถามว่ากลับบ้านหรือยังลูกแม่เป็นห่วงไงอะไรอย่างเงี้ย
รู้ว่าไปมัวเปย์ผู้ชายที่ไหน
ไม่เคยเปย์ค่ะจกจกปุ๊บก็มาหาเองแต่พอตื่นมาเงินมันหายแทนเรา ก็ไม่เข้าใจ
ที่แท้นางจุ๊บโอเคยังไงต้องขอบคุณน้องอร่อยมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจ้า
ในสัปดาห์หน้ามาพบกับเหล่า Makeover กันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้ทำหัตถการใหญ่คนแรกในสวยสุดสยามมาพบกันใหม่ทุกวันพุธก่อนเที่ยงคืนทางททบห้าสำหรับคืนนี้ต้องลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ